โอ้สิวเรือลากจูงท่านผู้ชมดึงหน้าสี่นะคะขนาบข้างหนึ่งตรงท้ายหนึ่ง มาสี่แล้วนะคะ น้ำมันขึ้นสูงแล้วเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำเพิ่ม คลิปนี้ก็น้ำอยู่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ลูกบาศก์เมตร สี่หัวเรือลากจูงนะคะ กระหึ่มกระหึ่มกันมา สเต็ปก็เลยลำไหนเนี่ย <laughs> มาทีไรก็จัดเสียงนี้มาให้ตลอด เปลี่ยนมุมกันบ้างนะคะท่านผู้ชม สี่หัวเรือลากจูงเข้าสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงตอนนี้น้ำกระแสน้ำไหลแรงดูน้ำด้านหน้า แล้วเลี้ยวได้สวยงามมากพร้อมเพรียงกันดีจังเลย เปลี่ยนมุมมาฝั่งนี้นะจะได้เห็นการทำงานของพี่ชาวเรือนะคะใครไหลใครเอียงใครโดนลูกประทานน้ำกระแทกอ่าที่เรารู้ไหลกันสี่ลำเลยท่านผู้ชมโอ้โหน้ำแรงไหมเราดูสิ ดูเอาดูเอา ไหลกันหมดแหละสี่ลำเลย ขนาดข้างทรัพย์โสพลนัมเบอร์สิบเก้า เช้าต้องถ่ายเชือกขาด กระบวนเดียวขาดสองเส้นเลยสองปั้งเลย แต่ดีนะเป็นเรือขาออกไหลตามน้ำไม่ได้ทวนกระแสน้ำแบบนี้ ก็เป็นห่วงเป็นใยพี่ๆชาวเรือนะคะ เดินทางกันขอให้ปลอดภัยตอนนี้น้ำแรง ดูนะคะพี่ฝรั่งเขายืนน่ะเขายืนถูกที่นะคะ ตรงไหนเชือกขาดและมันดีดเขาจะไม่ยืนนะคะเขายืนรู้หลักด้วย เห็นหลังคากันไปนู่นนะคะ การทำงานของพี่ๆชาวเรือโหดูน้ำท้ายเรือท้ายเรือโป๊ะนะ เรือโป๊ะกับลำใหญ่ท่านผู้ชมดูสิ ลำใหญ่นะไม่ใช่ลำเล็ก กระบวนนี้เข้าได้สวยนะคะถึงตอนเลี้ยวถึงจะไหลกันสี่ลำก็เอาอยู่นะคะ เข้าได้สวยงาม น้ำขึ้นสูงแบบนี้ทางกรมเจ้าท่าขอความร่วมมือจากสี่เรือโป๊ะหรือสามเรือโป๊ะชาวเรือก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้เรือขนาบข้างได้ปลดเชือกแล้วปลดเชือกได้อย่างไวคล่องแคล่วมาก ทำงานกันเป็นทีมค่ะ โอ้เรือไปนู่นแล้วจะเข้าโค้งวัดเกาะแก้วแล้วท้ายเรือยังอยู่นี่เพิ่งจะหลุดสามแยกน้ำวน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม กราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก love ที่ไลค์ทุกไลค์ที่กดให้นะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ